สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่ 16 นะฮะพฤศจิกายนปี 2568 เวลาเที่ยง 22 นาทีนะครับ โดยประมาณ มาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับ ผมช่างปื๊ดนะฮะเป็น อู่ยุโรปเฉพาะทางซ่อมเบนซ์บีเอ็มโฟล์ควอลโว่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกัน ด้วยความปลอดภัยนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะฮะ รักษาความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะครับ ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ก็เป็นความหวังดีนะวันหยุดสุดสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับครอบครัวทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เดินทางไปกลับโดยปลอดภัย นะครับ ก็วันนี้นะคลิป 30 วิเช่นเดิมนะจะเรียกว่าช่างปื๊ด30 วิก็ได้นะเอาเป็นสโลแกนไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้จำง่าย นะครับ เป็น ช่างปื๊ด30 วิแล้วกัน มันง่ายนะคำว่า 30 วิก็คือเริ่มตั้งแต่ผมเริ่มอธิบาย ในชิ้นส่วนที่ผมต้องการจะอธิบายเผยแพร่สู่สาธารณะ เพื่อไม่ให้ทุกคนถูกหลอกนะฮะหรือตกเป็นเหยื่อ นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะ ผมเห็น มีอู่หลายอู่เหมือนกันทำคลิปไว้นะในกรณีที่หัวฉีดเนี่ยมีปัญหาหัวฉีดเสีย นะรถเพียงแค่แสนกว่าโลนะอันนี้เดี๋ยวแก้ต่างนิดหนึ่ง ไม่ทุกคันเสมอไปนะครับนะโดยมากจะมีอายุประมาณสัก 300,000 กิโลได้ในกรณีหัวฉีดดีเซล นะมีตัวอย่างมาให้ดูครับหนึ่งตัวหนึ่งต้นครับ ที่ท่านเห็นนี่เป็นหัวฉีดของ OM 651 อยู่ในเบนซ์ ที่ขับกันอยู่ทุกวันนี้นะอยู่ใน W212 W204 นะ W205 นะ GLC นะที่เป็นเครื่องยอดฮิตนะก็คือ OM 651 นะครับเป็นหัวฉีดดีเซล นะในรุ่นแรกๆครับ สังเกตได้จะไม่มีท่อไหลกลับ นะแต่ในรุ่นใหม่ๆจะมีท่อไหลกลับแล้วนะครับ แต่รุ่นเก่าๆก็ไม่ใช่ว่าจะเสียง่ายนะครับ นะจากประสบการณ์ที่ทำมานะครับหัวฉีด1ต้นนะอยู่ได้ประมาณ 300,000 กิโล ไกลมากนะเวลาท่านเข้าไป service แล้วเขาบอกหัวฉีดเสีย บางทีมันแค่ปลายมันฉีดไม่ได้ค่าเฉยๆ เครื่องมันก็เลยกระโผกกระเพก หรือมันเดินไม่เต็มสูบในช่วงแรกๆที่สตาร์ทเครื่องยนต์ นะหรือขณะใช้งานอยู่ ก็แล้วแต่นะผมแจ้งนิดนึง นะ หากมีการแจ้งเปลี่ยนหัวฉีดต้องตรวจสอบดีๆ นะครับถึงแม้ว่าจะหัวฉีดมือสองลงต้นนึงก็หลายหลายตังค์นะมือหนึ่งตก 20,000นะครับมือสองเขาทำราคาตั้งแต่หมื่นกว่าขึ้นไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตรวจสอบได้นอกจากช่างคนเดียว เขาแจ้งว่าสตาร์หรือค่าในคอมพิวเตอร์มันแจ้งเขาจึงเปลี่ยน เห็นไหมเพราะฉะนั้น มันมีข้อมูลส่วนกลางอยู่นะครับ เสียไม่เสียง่ายๆบางคน 80,000 โลโดนเปลี่ยนแล้วบางคนแสนต้นๆเองโดนเปลี่ยนแล้ว นะเหมือนกับไม่มีอะไรจะกินแล้วอ่ะนะอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าไหนๆรถก็เข้ามาแล้ว นะเพื่อกระจัดปัญหาไปหรือเปลี่ยนตัวอื่นไปแล้ว แล้วมันหายแล้วก็เลยดึงรายการนี้เสริมขึ้นไปอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับอยากบอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆท่านทราบไว้ นะครับ นะ หัวฉีดต้นหนึ่งอยู่ได้เกือบ300,000 โลครับ ชัวร์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะฮะ ก็เหตุผลต่างๆ ผมจะไล่เรียงตามลำดับไปแล้วกัน อันนี้ 30 วินาทีก่อน นะครับ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ผมช่างปื๊ดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ